สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมทำลงในเตาขนมวัฟเฟิลครับสำหรับคนที่อยากทำขายสามารถเพิ่มราคายกระดับบ้าบิ่นของเราได้ เดี๋ยวคลิปนี้แจ็คจะคำนวณต้นทุนและราคาขายให้ด้วยนะครับในท้ายคลิป ไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันได้เลยครับ แป้งข้าวเหนียวหมีคู่ดาวใช้ ห้าร้อย กรัม แป้งข้าวเหนียวดำหมีคู่ดาวใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ สามร้อย กรัม เกลือป่น สอง ช้อนชา เนื้อมะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หนึ่ง กิโลกรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำมะพร้าวน้ำหอม สี่ร้อย มิลลิลิตร เริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่แป้งข้าวเหนียวหมีคู่ดาวลงไป ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวดำหมีคู่ดาว แป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเหนียวดำหมีคู่ดาวสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่เพจแป้งทำขนมและอาหารหมีคู่ดาว และตอนนี้ทางหมีคู่ดาวจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ทางเพจแป้งทำขนมและอาหารหมีคู่ดาวสำหรับแป้งข้าวเหนียวดำเท่านั้นนะครับ ส่งฟรี ห้าสิบ ท่านแรก เพียงแจ้งว่าดูมาจากเพจปันกันปรุง ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น กะทิ น้ำมะพร้าว ใช้มือนะครับ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้แป้งและน้ำตาลก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลย ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำขนมไปหยอดลงเตาได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้เป็นเตาขนมวัฟเฟิลทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กและปรับไฟไปที่แรงสุด แล้วปิดฝารอให้เตาร้อน ตอนนี้เตาก็ร้อนแล้วนะครับ ให้เราเปิดฝา ปรับไฟลงมานะครับ ใช้ไฟระดับกลาง หยอดขนมลงไปได้เลยครับปิดฝาครับ อบไว้ ห้า นาที ตอนนี้ก็ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะครับ มาเปิดดูได้เลย ว้าว สวยงาม กลิ่นหอมมากครับ มา เดี๋ยวแจ็คตัดตรงกลางก่อน ตอนนี้เขาร้อนอยู่นะครับ ก็เลยจะนิ่ม นี่แหละ นิ่มแบบนี้แหละครับ ตัดออกจากกัน แล้วก็คีบขึ้นมาเลยครับ ลักษณะขนมจะนิ่มแบบนี้เลยนะครับ หยอดต่อไปเรื่อยๆให้หมดเลยครับ ปิดฝาอบห้านาทีเหมือนเดิมครับทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมด อันนี้ขนมเย็นตัวลงแล้วนะครับกรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวจะตัดให้ดูครับ หืม นุ่มมากด้านใน นี่ โอ้โห มะพร้าวนะครับ ช่ำๆนี่ด้านนอกกรอบด้านในเนี่ยนุ่มนิ่มมากๆเลยครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวแจ็คชิมให้ดูก่อน อือหือ อร่อยมาก อืม กรอบนอก นะครับ กรอบนอกนุ่มใน อืม พอแจ็คได้ลองทำบ้าบิ่นที่ใช้แป้งข้าวเหนียวดำจากหมีคู่ดาวแล้วนะครับทำให้บ้าบิ่นออกมาแล้วสามารถช่วยยกระดับจากบ้าบิ่นตามตลาดทั่วไปได้เลยเพราะว่าทำให้บ้าบิ่นของเราเนี่ยหอมอร่อยกรอบนอกนุ่มในด้วยคุณสมบัติของแป้งข้าวเหนียวดำจากหมีคู่ดาวที่กลิ่นหอมสีสวยอุดมด้วยคุณประโยชน์ดีมากๆเลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนที่ทำในวันนี้นะครับแป้งข้าวเหนียวหมีคู่ดาวห้าร้อยกรัมยี่สิบห้าบาทแป้งข้าวเหนียวดำหมีคู่ดาวหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมสี่บาทน้ำตาลทรายสองร้อยห้าสิบกรัมสิบสามบาทน้ำตาลปี๊บสามร้อยกรัมสิบแปดบาทเนื้อมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยห้าบาทกะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรยี่สิบหกบาทรวมต้นทุนทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาททำออกมาได้สิบสองเตานะครับราคาขายขายเตาละห้าสิบบาทสิบสองเตาขายได้หกร้อยบาทลบต้นทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทเท่ากับเราได้กำไรนะครับสี่ร้อยเก้าบาทก็คือง่ายๆกำไรสองเท่านั่นเอง ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ